มาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความคืบหน้าของการทำฝ้าอยู่ภายในวัดสิมีกุฏิ แล้วก็ศาลาใหญ่กุฏิใหญ่ อันนี้ก็คือด้านข้างของกุฏิใหญ่ เพิ่นก็ได้ติด ฝ้า ด้านนี้เรียบร้อยแล้วก็ติด บัว ทาสีอันนี้ที่จะปิดคือด้านหลัง ทางกว้าง ก็ยังบ่ทันแล้วเพราะว่ารอ ให้ทางบุญเฮ็ดมาอีกลัดกัน นี่ก็เป็นบริเวณทางครัว และนี่ก็เป็นด้านหน้าอ่าก็ได้ติด ไปเรียบร้อย เหลือทาสีติดบัวเรียบร้อย นี่คือทางด้านหน้าฝ่ายกุฏิใหญ่ ความคืบหน้าของมัน เดี๋ยวแผ่นฝ้ามาเรียงที่จะขอบ อันนี้คือฝ้ามาเฮ็ดด้านข้างทางด้านทิศตะวันตกได้ติด ไปแล้ว ก็อ้อมไปทางด้านหลัง สร้างเฮ็ด สร้าง นั่งห่วงเลย นี่คือ ทางด้านซ้าย และนี่คือด้านหลังศาลา ศาลาใหญ่ที่จะเฮ็ดต่อไป แล้วก็ด้านนี้ด้านข้าง ตรงที่มีนกพิราบบิน นี่ก็สิติดปิดเบิด เพราะว่านกได้เข้าไปสร้างความเสียหายหลายแรง ขี้ก็ ใส่ว่าแม่นขี้เป็ด นี่คือด้านข้าง ด้านซ้ายฝั่งมูล ทางวัดทางวายของเรา และนี่ก็คือด้านหน้า ของศาลาใหญ่ตัวนี้ ด้านนี้ ก็สิปิดไปเบิดคือกัน เพราะเป็นช่องว่างให้นกได้เข้า ทำความเสียหายหลายอย่างแรง นกหลายหลาย และนี่คือด้านข้างทางโบสถ์ ก็จะปิดไปต่อและนี่คือ ทางด้านข้างทางโบสถ์ก็สิปิดไปเบิดคือกัน นี่ก็สิปิดเพราะว่าบ่ปิดบ่ได้ นี่ก็ปิดเพราะว่าเมื่อก่อนใส่ตาข่ายแล้วอายุงานมันน้อย สองปีก็ผุต้องติดกระเบื้องเพื่อสิอยู่ เบ็ดเสร็จแล้วก็ตารางเมตรเมตรละร้อยบ่รู้ว่าสิจักเมตรก็คงจะงานแล้วค่อยสิรู้ ต้องได้ปิดต้องรักษาบำรุงไว้บ่ซั้นก็ คงสิบ่เหลือหยัง เพราะว่ามันร้างมันก็ร้างเดะ ก็ยังต้องการกำลัง ผู้ที่มีจิตศรัทธาสิเฮ็ดสิร่วม ก็ยังได้คือเก่า อนุโมทนาสาธุพร้อมกัน ด้วยกัน นี่คือกองแผ่นป้ายสั่งมาก่อนหน้านี้ก็พวกซีลาย พวกโครงสร้างนั้นสามหมื่นกว่าบาท ก็คงต้องสั่งเพิ่มเพราะว่าคงสิบ่พอ